สวัสดีค่ะสบายดีเนาะตอนนี้น้องตัวเองกะอยู่ที่จังหวัดสกลนครเนาะซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อ อ่าที่สองของการมา สกล เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อ่านบอกว่าสบายดีตอนนี้อยู่ที่อุดรเนาะแม่นปะ <laughs> บอกผิดเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่สองของการมาสกลแล้วน้องตัวเองก็สิเดินทางไปหาย่าของน้องตุ๊กเนาะซึ่งย่าของน้องตุ๊กนั้นอยู่อำเภออากาศอำนวยเนาะ บ้าน อยู่บ้านโนนสวรรค์เนาะตำบลนาฮีซึ่งมื้อนี้ที่ออกเดินทางไปเนาะซึ่งระยะจากอ่า อำเภอ สว่างแดนดินนี่เนาะไปหาอำเภอของย่าน้องตุ๊กหันกะประมาณร้อยกว่ากิโลเนาะซึ่งตอนนี้ก็คือฟ้ากำลังเตรียมที่จะฝนซึ่งตัวเองก็ต้องฟ้าวออกเดินทางเนาะเพิ่น ต้องฟ้าวออกเดินทางไปเนาะแล้วก็สิถ่ายระยะทางแล้วก็สิผ่านตัวสกลเนาะ ตัวเมืองสกลไปเนาะแล้วก็สิบ่ไกลไปใดก็สิเป็นอำเภอที่ย่าของตุ๊กอยู่เนาะเป็นอำเภออากาศอำนวยนั่นเองนะเดี๋ยวสิไปกันเลยเนาะเพราะว่าต้องเฝ้าเดินทางเพราะว่าฝนกำลังสิตกแล้วเนาะฟ้ามืดครึ้มขนาดเลยเนาะนี่ อยู่ไทยนะน้องตุ๊กเห็นสามล้อกับ สามล้อกับซาเล้งหลายๆเนาะ เห็นซาล้อเอ้ยซาซาซาเล้งกับสามล้อหลายไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยเนาะเดี๋ยวสิฝนตกอ่ากลางทางก็ต้องแบบ สิเปียกเดี๋ยวมันสิยุ่งยากต้องฟ้าวไปเนาะไป หายากัน ฮ่า ตอนนี้นะคะ เราตัวเองกะเดินทางตอนประมาณแปดโมงห้าสิบนาทีเนาะ เอาเดินทางมากลับมาฮอดตอนนี้ก็คือ อ่าประมาณสิบโมงแล้วแสดงว่าอีกจักหน่อยนี่ก็ฮอดแล้วเนาะแสดงว่าใช้ระยะเวลาในการขี่จาก อ่าสว่างมา อ่าบ้านย่านตุกนี่เนาะประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะแล้วก็ ถามว่าจะกิโลกะเก้าสิบสี่กิโลเนาะแล้วก็เห็นแบบ พากันขี่รถมาแล้วก็คือ พากันเหลียวเห็นดอกบัวแล้วก็ทุ่งนาสินะงามงามก็เลยมาแวะหาไอ้เจมเนาะ <laughs> นี่ แล้วก็จะว่าก็ที่เดินทางต่อเนาะแต่ว่าสิเก็บเอาดอกบัวก่อนเพราะว่าน้องตุ๊กคนมักดอกบัวแฮะอยากได้ดอกบัวแฮะอันนี้ดอกบัวที่เราไปกินได้เห็นปะ บ่แม่นเหรอ พ่อจะบอกไกลๆ ต้องเอาดอกที่ หาดอกให้ เอาอันนี้กล่องเอาดอกนั่นมา มา เดี๋ยวดิฉันเอาเอง คนเก่งเป็นตากล้องที่ดีต่อไป อึ๊บ อุ้ย <laughs> เอ้ามีอย่าง ป้อข้างใน เอาบ่ ป๊าด ฮะ บ้านเกิดพ่อดิฉัน ช่างน่าอยู่เสียจริงธรรมชาติล้วนๆเลยจะบอกให้ น้องตุ๊กขี่ผ่านตัวเมืองฮะกะ ตัวเมืองก็งามแต่ว่า ค่ะสำหรับน้องตัวเองนี่คือแถวนอกตัวเมืองชนบทแบบนี้งามกว่า หอมหอม มีหลายๆเนาะ อยากเก็บเอามาบ้านเก็บ ไปฝากอีแม่ อืม แต่ที่เดินทางไปต่อละมาแวะถ่ายซื่อๆ มาแวะถ่ายทิวทัศน์ธรรมชาติซื่อๆเนาะเพราะว่างามแฮง อืม เดี๋ยวน้องตุ๊กเองสิไปเลยเนาะไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปหาอันขี่รถไปต่อเนาะเดี๋ยว ตุ๊กก็สิเดินทางไปต่อแล้วเนาะแล้วก็สิไปใกล้ๆสิฮอดแล้วก็สิรอหาซื้อหมากไม้ไปตอนเพิ่นแน่เนาะแล้วก็ น้องตุ๊กเองก็แบบที่ว่าจังไดแต่ละเดือนน้องตุ๊กเองก็ส่งเงินให้เพิ่นถึงแม้ว่าจะเป็นเงินน้อยเนาะเงินน้อยเงินน้อยเดียวแต่น้องตุ๊กเองก็ถือว่าน้องตุ๊กส่งให้แล้วน้องตุ๊กเองก็คือภูมิใจนะแบบถึงแม้ว่าน้อยก็ยากสินะ <laughs> คือเงินน้อยสำหรับ บางคนนี่คือแม่มันเป็นเงินหลายสำหรับน้องตุ๊กนะไปเดี๋ยวไปกันเลยเนาะ อย่างน้องตัวเองก็ได้ส่งให้เพื่อนทุกเดือนน้องตัวเองก็ดีใจคือกันถึงจะเป็นเงินน้อยก็สร้างเนาะ ให้เท่าที่น้องตุ๊กมีเนาะไป อันนี้ดอกบัวเนาะเก็บมาอีกระดอกหนึ่งนี่อยากได้อยากได้เดี๋ยวขากลับมาจะเก็บเอาให้หมดเลย มากแหงงามแหงวิวทัศน์ธรรมชาติบ้านพ่อฉันสวยมากเลยอ่ะชอบมากๆเลยอ่ะชอบมากๆเลย ชอบทิวทัศน์บ้านเกิดพ่อฉันมากเลยอ่ะ ชอบมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมน้องตุ๊กชอบมากๆเลย อยู่ตัวเมืองก็บ่สู้เท่ากับอยู่ นอกชนบทหรอกค่ะแถวแบบธรรมชาติอย่างที่นะมันดีเวอร์นะคะ เส้นทางก็ดีดีเนาะเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยไปเดินทางกันต่อกันค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe.
ตอนนี้มาถึงบ้านโนนสวรรค์แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ที่โรงเรียนโนนสวรรค์นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือลูกตัวเองก็จำทางบ่ได้เนาะคือมันซับซ้อนนะ น่าจะเข้าใจเนาะ และอีกอย่างเอ้ยเพิ่นก็แบบบ่เคยมาสินะ แล้วใช้ จี พี เอส ดีเนาะต้องขอบคุณ จี พี เอส มากๆนะคะ วันนี้ที่ทำให้มาถึงบ้านโนนสวรรค์บ้านย่าของน้องตุ๊ก เดี๋ยวที่โทรหาอากบก่อนนะคะ ว่าอ่ะตอนนี้ถึงอยู่โรงเรียนแล้วมันจะไปทางไหนต่ออืมแสบตา ฮัลโหล สบายดีเอากบ
ว่าจังได
ตอนนี้เราฮอดโรงเรียนนี่อันบ้านโนนสวรรค์นี่นะละเอากบแล้วแล้วแล้วไปทางไหนต่อตอนนี้
ฮะอยู่โรงเรียนวัดโนนสวรรค์ขี่รถมาทางวัดชิด วัดชิด
ตอนนี้มันต้องตุกมาฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวเอาอันนี้ลงไป ก่อนที่จะฮอดก็เออยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าจำทางบ่ได้อ่ะอันนี้ อันนี้บอกมั้งเปล่านี่แหละอันนี้ก็ทางนี้ไปเข้าหน้าบ้านเขาเข้าข้างบ้านเนาะไปคิดหลายอย่างค่ะหน้าบ้านก็มีเขาคือบ่เข้า สบายดีเอากบ
ครับสวัสดีครับ โอ้หายากครับ
เอาย่าไปใส่
ยาวเลยบ้านงานไม่ได้ไปใส่หรอก
ตอนนี้เราตัวเองมาหอดเทียมหอยเนาะแล้วก็เอากบเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะส่วนเมตุย่าหันเพิ่นไปอัน ไปเฮือนคนไปเฮือนดีเนาะถ้าไปเฮือนดีกับแบบไปเฮือนคนเสียชีวิตหั้นนะเพราะว่ามีคนเสียชีวิตสองคนเนาะ
แมน
แม่นบ่
คนตายสองคน
คนตาย อืม แต่ตอนนี้แม่ตู้กำลังมาแม่นบ่
เป็น แมนกำลังมา
อืม ตายอยู่ในบ้านนี่บ่หรือตายอยู่บ้านอื่น
ในบ้านเลยนะเลยแยกไปเมื่อกี้นี่
นั่นน่ะ
เลยแยกไปทางขวาเมื่อกี้
อืม
ขี่กายมาน่ะ
แท้จริงแล้วมื้อนี้เอากบเพิ่นอันสิไป อ่า หาหมอไปเจาะเลือดสินะ แต่ว่านัด แล้วตัวเองก็บ่ฮู้ว่าสิไปบ่นี้เนาะน้องตุ๊กก็บ่โทรมาบอกตั้งแต่เมื่อวานเนาะว่าสิมาแล้วเพิ่นก็เลยแบบก็เลยตัดสินใจบ่ไปมื้อนี้เอาไว้ไปมื้ออื่นแทนเนาะเพราะว่าถ้าเพิ่นไปมื้อนี้แบบถ้าน้องตุ๊กมาก็ย้านบ่เจอกันสินะ อ่ากินข้าวแล้วบ่
กินแล้วกินเมื่อกี้
เห็นบ่กลับยัง
กินกับตีนไก่
เหมือน <laughs> โอ้ยผู้สาวติ
บ่มีดอกผู้สาว
<laughs> คือบ่มี
เออเราไม่ได้คุยผู้ใดหรอก
เพิ่นบ่โสดแม่นบ่
สิคุยไป
อาจักแล้ว
อยู่ซื่อๆนี่
อืม เอาก็เป็นเบาหวานเลยเนาะ
เป็นเบาหวานโรคไต
อือฮึ
สองสามอย่างนี่แหละ
อืม
เป็น
แต่เฮาแต่ว่ามาครั้งนี้เอากบดีกว่าตอนก่อนเนาะ
ก็
ตอน
จักดีบ่ดีแหละ
ตอนเฮามาครั้งนั้น แต่ว่าตอนเฮามาครั้งนั้นหั้นขาบวมขาบวมเลยล่ะ
ขาบวมมันแผลมันก็สิเซาล่ะติดแล้วติดหน่อยๆซื่อๆ
อือฮึแต่ว่าตอนนี้ก็เซาแล้วเนาะเซาบวมแล้วเนาะ
ไข้อยู่ไข้กว่าเก่าอยู่
อืม นั่นแหละไข้กว่าเก่าแล้วก็เว้าหยังได้หลายกว่าเก่าแข็งแรงกว่าเก่าหั้นแหละ
อืม อืม
เริ่มดี
เออ ให้มันดีเนี่ย
เออ เริ่มดี
ย้านเดี๋ยวมันเหี่ยวไปนำเขา
โอ้ย เออเดี๋ยวก็ดี เฮ้ย เฮาก็ได้ มันโดนมาเทื่อคิดฮอด
เมื่อยแหละขี่รถมาไกลมันบ่ได้ใกล้เด้
แม่น
สว่างพังคูนเขามา
เก้าสิบสี่กิโล
อืม
ไกลอยู่ไกลขนาดเลย
ถ้ารู้จักทางลัดมันว่าลัดไปนั่นไปนี่
ถ้ารู้ทางก็สิแบบ ก็สิไคอยู่แต่อันนี้แบบบ่รู้ทาง
จักสิบอกจั่งใดเนาะไปทางลัดก็ได้มันหลาย
หลายซอย
หลายลัดคือว่า
อืม ฝนจะตก <laughs> เหนื่อย
เย็นเอาเอาว่าสิมาคือบ่เห็น
ฮะ
เอาว่าสิมาคือบ่เห็นสิดอก เอาว่าแม่นไปกรุงเทพเลยดอก ว่าคือเบิ่งในคลิปว่าสิไปกรุงเทพสิดอก
อ๋อเมื่อกี้พออยู่อ่ะ
เบิ่งตลอดเบิ่งคุมื้อ
บ่ ไปอยู่แต่ว่าก็อีกดวงเท่าแหละ
อืม
สองที่ซ้ำที่สองที่พุ่นละจังจังสิได้ไป
อืม
อันนี้ก็ เอฟ ซี คือกันได้อันนี้ก็ได้ อืมไปเข้ามา
ผู้ใดโทรมา เฮ็ดหยังนี่ดิ
อีพ่อเพิ่นโทรมาหาเอากุ
โอ้ยอัน อยู่เงื่อนนะ
บ่
พอเขาไปเอารถมาเออเอารถไป ซ่อมพอไปเอามา
เอารถหยังไปส่ง
รถที่นั่งตุ๊กคันสีเขียวเนี่ย
อ๋อ
เปลี่ยนนั่นขอเวียงเวียนขอเวียงว่าวนะ
คือไอ้คือบ่ให้บักตาลนั่นซ่อม <laughs> มันเป็นสร้างซ่อมอยู่เนาะ
ตามนี้แล้ว
มาฮอดเมื่อกี้นี่มาพวกมานั่งคุยกันเมื่อกี้นี่
เออเออ
เออ
เด้อีพ่อ <laughs> หากันมาฮอดเมื่อกี้นี่นะพ่อ
แห่งย่าน แห่งย่านเขาไปบ่ถืออยู่แห่งคนบ้านนอกคน คนบ้านนอกย่านไปบ่ถือ
ป๊าด
โอ้
กล้าเว้าเนาะดูถูกลูกสาวตัวเองอีก มาฮอดอยู่แล้วมาฮอดอยู่แล้ว
เออก็ดีแล้วไปฮอดนะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ จี พี เอส มากๆแม่นสกลบ่ท่องเที่ยวหลาย
ไอ้
อยู่บึงกาฬเนี่ยไป เซกา
บึงกาฬกันอะ
นี่บึงคลองลงเซกา
ฝนตกนะว่าจะเข้า ว่าจะเข้าไปหน้าให้เข้าไปบ่ได้อยู่ฝนตกนะ
บ่ อยู่นี่ก็ตกอากาศตก
ตกคือกันว่าอยู่
ฟ้าคือวิว
เออ อยู่บ้านเขาตายสองคนหมุนคนตายนะ
เป็นหยัง
ตายพร้อมกันสองคนนะ
ตายตายเนี่ย
ตายป่วยนี่แหละตายมะเร็งมะเร็ง
ไปฮอด
มันเรียกมาเลย
ไปฮอดตรงนั้น
เออมาฮอดเมื่อกี้นี่ก็มานั่งคุยกันเนี่ย
ตายโควิดว่ะ
บ่แล้วตายมะเร็งคือ
ฮอดฮอดมือตายแล้วเนาะ
โอ้ย ฮอดมืด
ย้ายเด้ย้ายไปเด้อ
อันนี้ว่าไปบ้านงานนี่กำลังกำลังมา
โอ้คือฮอดยายช่วงนี้ ช่วงนี้เขาซิดเบ็ดโอ้พวกเซียนเบ็ดได้ปลาลายขนาด
พุ่นน่ะ
โน
เพิ่นสิเป็นนำบานอีพ่อคิดฮอดยาย
คิดอยู่น้ำห่วย
เออน้ำมันขึ้นเนาะ
เออน้ำขึ้น
อืม แมว
อ่าบ่มีหยังดอกโทรหาเล่นน้ำซื่อ
เออ
ย่านอีพ่อย่านทำมาบ่ถึกติพ่อ
มันย่านลงว่ะ โอ้ยคู่มือมันทันสมัยแล้วคู่มือมันนะ เออ กด กดเข้าไปในโทรศัพท์ก็เห็นเบิดแหละคู่มือนี่ว่าเจ้าอยู่ไส
<laughs>
เอาซำนี้ละ
เอากบคืออีพ่อเนาะ
อืม <laughs>
ท่านผู้ชมอ่าครอบครัวของพ่อน้องตุ๊กนะมีอยู่นำกัน สี่คนเนาะอยู่นำกันสี่คนเนาะซึ่งอากบนี่เป็นคนล่าเนาะซึ่งพ่อตัวเองเป็นลูกสายกกเป็นลูกลูกสายหมดเลยเนาะลูกของ แม่ของพ่อสมศักดิ์ย่าของตัวนี้ชื่อว่าแม่ใหญ่ซูเนาะแล้วก็ เอิ้นแต่แม่ใหญ่ซูแต่บ่รู้ชื่อแท้ชื่อหยังแต่อีพ่อเอิ้นแต่แม่ใหญ่ซูตัวเองก็เอิ้นแต่แม่ใหญ่ซูน่าจะชื่อซูนั่นแหละ
อืมก็ซื้อสู้พุ่นแหละ
ชื่อซูนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ อ่า
ซื้อใหญ่สูงมันละ
พ่อน้องตุ๊กหั้นชื่อสมศักดิ์ส่วน รองจากพ่อมาก็ชื่อ เอาอึ้งรองลงมาชื่อเอาเกียงรองลงมาก็ชื่อเอากบนี่ อันนี้คนล่าสุดเนาะล่าสุดกับล่าสุดเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ตอนนี้ท่ามิตุย่าเพิ่นมา ท่าตุย่าเพิ่นมาคิดฮอดมิตุย่าเพิ่นเนาะ ฮ่า ส่วนสิมาฮอดหน้าแลหน้าดำอยู่ นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือย่าเพิ่นก็มาเนาะกลับมาจากงาน
ไทยเอา
งานศพบ่
งานศพ
งานศพ
งาน งานขาวดำ
แต่งตัวงามงามเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่น
อืมงานขาวดำ
งานขาวดำ
เอาไปงานศพเพิ่นต้องให้ใส่ชุดชุดดำก่อนเนาะ
เสื้อดำเนาะ
อ๋อ อันนี้ก็คือใส่เสื้อสีฟ้า
อืมอ๋อเสื้อแขนยาวซื้ออันนี้
บ่ ไปจริงๆก็ตั้งนี่บ่
ตรงนี้อันนี้
มันได้
ถอดออกก่อน
เหงาก็นึกตึกอีก เหงาก็นึกตึกอีก
เสื้อสีดำเฮ้ย
อือฮึ
ไปซื้อข้าวมากินอยู่บ่เนาะนะ
เพราะเฮาอันกินข้าวมาละเป็นตู้ยากินข้าวละ
ไปพักอยู่ไสนี่
ฮะ
พักอยู่ไส
บ่ได้พักสิกลับเลย
อ่า
เฮามาจากสว่าง
อืม
สว่างแดนดิน
แม่นสว่างแดนดินเคยไปว่าเอากบ
จัง หืม
เคยไปหรือว่าเคยได้ยินซื่อ
ไปเนาะ
โอ้ยทางแถวนั้นเอา เรียนไปขายของตลอด
มันเลาะตลอดมัน
ๆแม่นบ่
เอออยู่ไออยู่ในอุดรเอาเอาไปซื้อของอยู่เมืองทอง
แต่ก่อนขายของ
เมืองทองอุดร
อือฮึ เอาแต่ก่อนขายของอีหยัง
ขายบักไม้เรียนแบบบักไม้อยู่เมืองทอง
มันแล่นขายหมากไม้หมากมุ่นนี่หมาก
ที่
อ๋อ
เงาะหมากแงะหมากหยัง
สาวสิรู้จักอยู่เนาะว่าทางลัดไปนั่นไปนี่
อืม แต่ก่อนเฮ็ดเวียกร้านขายหมากไม้จากอุดร
มาสองคนนี่แหละ
แม่น
โอ้
อ้าวล่ะแม่โต
อืม
บ่ไปอยู่ลาวอ่ะ
อืม
ไปอยู่ได้บนนี่ดิ
เอากบก็ไปนำ
มันสิไปเลย
เอาก็ต้องไปหาหมอตลอดเนาะ
อืม
ต้องได้กินยาไทยตลอดตัว
กันนั่นเนี่ย เมื่อเช้าว่าจะไปหาหมอฉีดยา
อืม
เดือนละสามเทื่อ
นอกยาแล้วไปบ่ได้บัดนี้ให้เขาไปรถสามล้อเมารถสามล้อแล้วก็บ่ได้ไปแล้วบัดนี้
บ่
อันหมอนัดเมื่อนี้แหละวันที่ห้า
มื้ออื่นไปได้บ่ล่ะ
จัก
พูดแล้วไปวันอังคาร
วันข้ามหนาวเนี่ย
อืม
วันอังคาร
นอกยา ยาอิหยัง
ยาฉีดหรือ
นอกยาฉีดนะยาเบาหวานนั่นเองนั่นน่ะนอกยา
อ๋อ
กา
ไปบ่ได้แล้วบัดนี้
อือฮึ
รถกับพาเขาไปเขาไปว่าไม่มีมูไปนะ
กาฉีด
ยายไม่หมอนัดจอเลือดมัน นัดจอเลือดคือกัน ลูกกันมาเพราะว่ามันนอนโคโลอยู่นี่
เอา
ว่าไปบ่ได้ว่าซั่น
อืม
นอกยา
อันที่ไปหาหมอฉีดยาจะเข็ม
สองเข็ม
คุณน่ะ มันไปฉีดให้มันเป็นอหย่าง มันบ่อยากไปว่าหลานเพิ่นสิมา
มันจะเอากบอ่ะ
เมื่อวานนี่ว่าบ่ไปหรอก ถ้าเขาก่อนมันซั่น
อืม
เอ้ามาบ่เจอเนาะ
นั่นเด้อซั่น
ย้านมาบ่เห็นกันแม่นบ่
เออยันว่าเฮาบ่ทันมาทันนะ
อือฮึ
พอสิแล้วนี่ก็สิบเอ็ดโมง
งานศพตั้งสองศพเพิ่นมื้อนี้หั่นแม่ไปหั่น
อยู่คนละหม้องอีก
พุ่นหม้องนึงอยู่ทงนาหม้องนึงมันไกลแม่มาแต่ทงนาได้นี่
อือฮึ
ไกลหน้าไกลบ้านเนาะ เติมเข้าไปอยู่หน้านะ
อืม
ว่าอยู่คือนานมา
ไปงานน่ะเผา
แต่งตัวงามเลยนะ ปลาสาวสิบห้า
อ
เอื
ม
อ
สาวสิบห้าไว้แม่เอ้ยหกสิบ
เมื่อกี้ สามสิบห้าอันแม่ตู้เพิ่นได้หกสิบปีเนาะแล้วก็เอาก็เพิ่นได้สามสิบสามปีเนาะวันเกิดก็ เท่ากับเฉลี่ยกับน้องตุ๊กเลยเพราะว่าน้องตุ๊กเกิดวันที่สิบสามเดือนเจ็ดเนาะเอาก็เป็นวันที่สิบสี่เดือนเจ็ด
อืม
แล้วก็ส่วนพ่อสมศักดิ์หันได้อายุสี่สิบปี
อืม
น้องสายลาได้สามสิบสามปีส่วนแม่ได้แม่ตุย่าได้หกสิบปี
หกสิบ
หกสิบ
หกสิบปี
อือฮึ เป็นยังไงสุขสบายอยู่เนี่ยยังไง
แต่พอสบาย
ก็บ่สบาย
แต่ว่างานเป็น อันงูสวัสด์เนี่ยไปเป่าบันว่า เนี่ย
หมูสวัสดิ์แบบใด
เป็นใช้ขาใช้ตีนไปสุดแล้วนี่นะ
บ่
มันเป็นพื้นขึ้นมาเป็นคือจั่งไฟไหม้เป็น
เป็นพื้นขึ้นมา
อืม
พุง
อันนี้มันเศร้ามันเศร้า
เออ
คือไฟใหม่นี่นะ มันก็ลงตีนนั่งลงตีนบ่ทันเศร้าน่ะนางโทษเด้อ
อืม
เขา
อือฮึ
ขนาดบ่ทันเศร้าได้หั่น
ฮ้อง เขาฮ้องงู
บ่
ยังย่างอยู่นี่
สวัด
อืมมันเป็นแต่จึงเป็นแบบนี้นะ
อืมจักมันเป็นเองมันได้มันขึ้นเองมันได้ ไปเป่ามา ตะวันว่าไงไปเป่า
อือฮึ นี่สิมามาก่อนกับอันนี้มาฝาก
มันขอนได้บัดนี้ อืมขอบใจหลายๆข้าวบ่พากันกินข้าวไปเอาก๋วยเตี๋ยวมากินบ่
มาตอนมาฝากอือฮึ กินแล้วกินเขากินแล้วก็พากันมานี่แล้วก็กลับไปพู้นแหละ
บ่ พากันพักอยู่ไสบ่
กลับพักอยู่สว่าง
ตัวสว่างเลยไง
อยู่สว่างแดนดิน
คือว่าเล่นทูบคือว่าอยู่สกล
ก็อยู่สกลนั่นแหละก็
เดี๋ยวนี้มั้งเดี๋ยวนี้มั้ง
ก็อยู่สกลเลย
เดี๋ยวนี้ สว่างก็อยู่สกลเด้ซัน
อืม
สวัส
ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละอยู่บ้านอัน บ้านนาดอกไม้
อืม ย่าก็บ่จักบ้านนาดอกไม้ทางใด บ่คนบ่เคยไปไสเนาะ
อืม
ย่าบ่ไปไสตัว
มีแต่เอากบพู้นแหละเนาะสายเลาะเนาะ
อืม
เราส่งวางไว้
อืม จักเบิด
รู้จักอือฮึ
แล้วก็คนป่วยก็อยู่จั่งซั้นนี่ มองแมงมองแมงอยู่จั่งซี้แหละ
อยู่จั่งซี้
อือฮึมื้อนี้บ่ได้ไปวัดติ
บ่ได้ไปวัดแม่ว่าสิพาเพิ่นไปหาหมอจังว่า
อือฮึ
เพิ่นว่าไปบ่ได้แล้วบัดนี้
ก็เลยบ่ได้ไปก็เลยไปงานศพแม่นบ่
เออ ก็เลยไปงานศพพระเจ้าแล้วบัดนี้
อือฮึ
งานศพสองหม่องพุ่นนะ บัดนี้เสียทรัพยกิจศพละร้อย สองศพก็สองร้อยสี่สิบเนาะร้อยเศร้าศพศพร้อยเศร้า
อือฮึ
สองร้อยสี่สิบมาเสียค่ากินท่านอีกผู้ละร้อยอีกอยู่เนาะ
อือฮึ
มื้อนี้ ค่าน้ำมันลงไปพุ่นอีกห้าสิบบาทอีก
รถมันเป็นตาแพงเนาะ
นะ
รถเป็นตาแพง
เอาไทย
รถอันมีตัวยาขี่หั่น
เอออันเดี๋ยวไปขี่มังนู้น
แต่
ไปขี่มังนู้น
นี่เมื่อกี้นี้อีพ่อโทรมาหาเมื่อกี้นี้พ่อโทรมาหาว่าอยากให้ตุยาไปซิดเป็ด
อืม <laughs> ไปติดไป
อืมปลากำลังขึ้น
ปลากำลังขึ้นว่าอี้พ่อมากินฮอดตุยา
โอ อยากไปเลยเนาะสู
ปลาน้ำยำน้ำน้ำหยัง
อืม
เออ
ก็
อยากไปแท้อ่า
มากมันบ่
มักสิ
ตอนนั้นตุยาตุยามันเคยไปลาวครั้งหนึ่งได้เนาะไปยังไงเส้นทาง
รอหาซีเบ็ดอยู่นำบ่
เมื่อยบ่ ขี่รถเส้นทางตอนนั้นไปลาวตอนนั้น
บ่ไม่เลยมันดีแล้วบ่ตัวนี้
บ่มา อู้คือเก่า
เฮ็ดคือเก่า
เว้ย
ทางกระตุกกระตักทางบ่ดีเนาะทางเป็นทางแดงเนาะนั่งเนาะ
แม่นเออ
เดี๋ยวนี้ยังแดงอยู่
คือเก่าขี้น้ำโนนเลยเนาะเออ
โอ้
ไปได้สิบปีเลย
ขี้
เป็น
ขี้
สิบปี
ผู้
น้ำพุเลยนี่คนเคยไปต้องต้องนี่เลยต้องนี่เลย
อ่า
ไปสิบปี
คนเคยไปเลย
สิบปีขึ้น
อืม
ไปอยู่
หลัง
เดือนหนึ่งบ่อยู่เดือนหนึ่ง
เออฮะไปกับตุญาพากันไปซิดเบ็ดตลอดตลอดอันไปลักซิดอยู่อันขัง
อืม ไปรับติดอยู่
อยู่ขัง
ข้างน้ำมัน
เออ อยู่ข้างหัวของเพิ่นแล้วแบบมันสิมีแบบหนองหนองน้ำมันเลยสินะกับตุญาเพิ่นพากันไปลักซิดตลอดเนาะ
อ่า
น้องตู้คันเรือใจขนาดเลยตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นเขาก็ยังน้อยอยู่เลยเนาะ เรือใจเพราะว่าตุญาเพิ่นซิดแล้วเพิ่นได้หลายน้องตุ๊กซิดทำบ่ได้ เรือใจแหงเนาะ
อืมอืม
อืมจำได้อยู่
ติดบ่เป็น เราก็ติดเป็น
ใจฮ้อนเนาะ บ่ได้มื้อนี้นะยายตุญาหันจึ้งอยู่โมงเดียวเป็นชั่วโมง
เออก็นั่งอยู่หม้องเดียว
ใจเย็นขนาด นักอันนี้คือนักซิดเป็ดเนาะ
อืม
เวลาที่แบบพ่อสมศักดิ์เพิ่นไปใส่แบบอยู่ทางบ้านเวลาแบบป่าขึ้นอะไรสินะพ่อเพิ่นสิมักจมหาตุญาตลอดเพราะว่าตุญาเพิ่นเป็นคนที่มักซิดเป็ดสินะอืม ดีใจได้มาวันนี้ก็สิได้โดดโดดมาแน่นะเพราะว่าไปอีกโดนอยู่จังสิได้กลับลาว
อืม
เพราะว่า อยู่ทางลาวเพิ่นก็เปิดเรียนเดือนเก้า
อยู่ ไปเฮียนอีกไปเฮียนอีกติ
เดือนเก้าวันที่หนึ่ง นี่ตอนนี้น้องตัวเองก็คือจะเป็นอะไรต่อก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปเนาะส่วน อี พี นี้น้องตัวเองก็คือเดินทางจากอ่า สว่างจากอ่าสว่างแดนดินเนาะมาที่อำเภออากาศอำนวยเนาะก็ถือว่าใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเพราะว่าเก้าสิบสี่กิโลเนาะซึ่งคนอันเอื้อยเพิ่นพาขับมาเอื้อยเพิ่นก็ซิ่งอย่างหนักเลยเนาะหนักเลยจนแบบ จังได๋ <laughs> หนักแฮงเลยเอื้อยเพิ่นก็ได้เนาะ
นั่นแหละบ่ให้บายเลยเลย
อ่า เดี๋ยววิดีโอนี้น้องเตียงก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะส่วนวิดีโอนี้คือดีใจแฮงเนาะที่แบบได้มาเห็นย่าเห็นอาวเพิ่นอาวเพิ่นก็แบบดีขึ้นหลายต่อแต่ก็ดีดีขนาดเลยเพราะว่าตอนนั้นมาครั้งนั้นคือขาบวมแฮงเนาะ
ครับแม่นอยู่
เออครับแม่นอยู่อีก
โดยโดยโดย
<laughs> โดยโดย เอามาจากใส่โดยโดย
ไอ้หวยก็ติดมาแล้วมันนั่งตุกหมดละ
เออ
โดยโดยตีนมาจากน้องตุ๊กเนาะโทรกับตุ๊กเท่าไหร่ก็ว่าแต่โดยโดยอทายตลอดเลย
อืม อืมอืม
อ่า กาวิดีโอนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนฝาก พี่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะตัวคลิปต่อไปในเด้อเนาะเดี๋ยววิดีโอนี้กับอาวแล้วก็ย่าเพื่อนเนาะแล้วก็เอื้อยเพื่อนแล้วก็น้องตุ๊กที่ขอตัวลาไปก่อนเนาะสิเป็นอะไรก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปในเด้อสวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย